สวัสดีนะครับผมต้นฮักกกอกนะครับนะวันนี้
โอ้ กูจอดนักเลงไปเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งเลยเว้ย
<laughs> นะครับโอ้
โอ้โหเว้ย
ท่านทนายวันนี้วันนี้ใครมาครับใครมาใครมานะครับ
เดี๋ยวเราเลย
เอฟ ซี ใครมาใครมาลุ้นลุ้นลุ้น นะครับมาดูกันนะครับว่าใครมานะครับเนี่ย นี่นะครับมาดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนี่นะครับโอ้มาแล้วสวัสดีครับ
เมื่อกี้ พี่จอดนักเลงไปหน่อย
มาโอ้โหจะลงดูรถเร็วหน่อยท้ายโผล่
เดี๋ยวนะ ไอพี่เดี๋ยวโทรกลับเว้ย เดี๋ยวโทรกลับอยู่
นี่ครับ ท่านทนายมาแล้วครับผม
เหมาะเลยที่ตรงไหนเมืองการนี่เหรอ
ครับ ตอนนี้รอ ดูครับท่าน
โอ้เหมาะเลย
มานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรกลับได้แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้วนะครับทนายสมเกียรตินะครับ
นะครับท่านทนายสมเกียรติมาแล้วครับผม
ก็ เมื่อทนายสมเกียรติมาแล้วรถคันต่อไปจะเป็นใคร
<laughs>
รอลุ้นมาแล้วนั่นไงครับ
โอ้อะไร
ข้างหลังมาแล้วไงครับรวดเร็วทันใจครับ
พอดี กลัวลุงพลเขาหิว
โกลุงบอลก็
โอ้ นะครับ มาแล้วนะครับ
ทนายหิวไม่เป็นไรบ่
ทนายมาปุ๊บนะฮะ
ของกินแล้ว
ทนายมามีนั่นเลย
ผม ผมคิดว่าใน ในขณะนี้บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าต้องการพลังงาน
ใช่ครับนะ
ไปไป ไปให้เขาอยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
อ้าวไม่อยู่เหรอมีใครอยู่อ่ะ
มีคุณตาค่ะ
รู้หรือไม่รู้นี่ว่าลุงไม่อยู่นี่
ไม่รู้
ยังไม่มาครับ
ก็เลยบุกขึ้นมาเลย
ยังไม่มาครับ
อ้าวจริงเหรอ
ยังไม่มาครับ
นิกเกอร์เลยเนี่ย
มีแต่ตาชาญครับข้างใน
ไม่เป็นไรผมหาเพื่อนรักต่างวัย
<laughs>
พูดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย พ่อครับ
ทนายสมเกียรติ
ข้างนอกก็ได้วะ
ว้าวนะคะ
พ่อครับ
เฮ้ยมัน
นี่นะครับ
อ้าวผมคิดว่าลุงพลกลับมาแล้วนะเนี่ย
จะกันยังไงครับ ยัง
ไหนบอกกำลังเดินทางเมื่อคืนนี้ผมไลฟ์สดก็บอกกำลังเดินทางกลับจ้า
ยัง กำลังกำลังเดินทางแต่ยังไม่ถึง
เฮ้ยเห็นข้างหลังแล้วคุณหนาวเลย
แวะแวะแวะระหว่างทางอยู่ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยว
ใจจะไม่ค่อยดี
เดี๋ยวทนาย
ค่ะพี่ทนายเข้าบ้าน
พ่อครับ
เดี๋ยวทนาย
เลยก็พี่ทนายตัว
เดี๋ยวนะ
อ่าปิดก่อนปิดก่อนนะฮะปิดก่อนแป๊บหนึ่ง
พ่อครับ
อ่าปิดก่อนครับ
พ่อ พ่อมารับของก่อน เอาผมคิดว่าลุงพลมาแล้ว
พอดีท่านทนายสมเกียรตินะครับก็มา
เอ๊ะทำไมลุงพลแก่ลงวะ
<laughs>
ทำไมลุงพลดูดูลุงพลไปแก่ลงอ่ะ โอ้
เดี๋ยว
อันนี้ฝากข้าวให้ให้หลานๆด้วยครับ
ครับ
มี
ครับครับขอบคุณครับ
ข้าวปลานะ
ครับครับ
ที่แรกว่าจะมาให้ลุงพลเองครับ
ครับครับ
ก็วันนั้นไลฟ์สดไว้ว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางมาเยี่ยม
อืม
เอฟ ซี ฝากความห่วงใยมา
ครับ
ให้ลุงพลสู้ๆต่อไป
ครับครับ
เดี๋ยวมีอะไรค่อยปรึกษากันครับพ่อ
เพราะว่าทนายก็รู้จักเหมือนกับตาเนาะรู้จักหมดเลยนะ
เออ เออเนาะ
เออ ใช่
ฝากฝากไว้ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอเค
ครับ
อ่ะสวัสดีครับพ่อครับ
ครับขอบคุณนะครับ
แต่ผมเข้าใจผิดว่าลุงพลอยู่
อืมไม่
นะให้โทรศัพท์พี่อยู่นู่นนะ
ครับ
สวัสดีครับเมื่อวานเจอแนนแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเนี่ยแนนอ่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้วันนี้เอา
เอาข้าวปลาอาหารมาให้เพราะว่า
ค่ะ
สวัสดีนะครับ ขอบคุณ
ค่ะ
ก็ผม
นะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ผมคิดว่าเขาอยู่
อ่า
ผมก็คิดว่าเขาอยู่แล้วก็ เอฟ ซี เขาบอกทนายไปเยี่ยมหน่อยเด้อว่าโอเคโอเคพอดีเมื่อเช้าขึ้นศาลเสร็จ
ค่ะ
ตอนที่เที่ยงก็เลย อืมมาหน่อยก็ได้
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ผมไม่มีงาน
อืม
นะฮะอันนี้คือคือจะถามเรื่องอะไรครับนี่ถามว่า